มันจะออกมา น้ำเดียวนะ ยังทำไม่ให้
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่หักแพงสู้ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอล
อันนั้นก็พอละ
อึ๊บ สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
ล้างตีนก็เด้อ
นี่
ตักล่าง
พี่มาล่างพี่มาล่างนะพ่อพี่
ล้าง กินแล้ว ล้าง เครื่องมัน
พอกับซองหนูน้อยคือเก่าปะลุง เดี๋ยวพ่อเอาให้น้ำอันนี้อันนี้ อย่าเช็ดเสือเด้อ เดี๋ยวแม่ขวดนะเฮาให้เนี่ยคืนนี้นะขวดโอชินะ หนูน้อยสบายดีปะลุงนะลูก
โอ้ย
ล้างตีน
สบายดีป่ะลุง
อ่ะเห็ดงามๆเห็ดงามซึ้งๆเจ้าสิไปใช้ลูก
สบายดีป่ะลุง
หึ สิไปใช้
เติมเฮียน
ฮะ เจ้าสิไปใช้โรงเรียน เว้ยยังผมบ่เลยนะ
คู่เบิ่งนะ
อ่ะเอาไปในคุกขวดโอ้ยมีดำกันได้ สิพาหนูหน่อยไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ผลหักกระเซ้าเจ้าว่าเขาเจ้าเข่าเราไปดักตอนนี้ก็8 โมงนะเอิ้นไอ้พึ่งเด้อเอิ้นไอ้พึ่งเด้อ
เว้ย
ไปโรงเรียนเด้อ
ด้า หยุดเลยอ่ะ มันหยุดแล้ว
ผมไม่หยุด หาเขาจะกัดคนอยู่แล้วนะอะไรเนาะ
อยากได้ถูกแล้ว
โอ้ย ฝนฮักก็เปื้อนพี่น้องเอ้ย พูดหน่อยไปโรงเรียนแล้ว ส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนไอ้โดมไปแล้ววะไอ้โดม ส่งในครูไปส่งในครู
ยังนั่งเล่นกับแมวอยู่บ่
นั่งกับแมวอยู่ มีแมวน้อยบ่ล่ะมีหมานะบ่ไอ้โดมบ่
นั่งเล่นกับแมวตัวดำทั้งผลนะแหละ
โดย โอ้ทางก็จะเปื้อนๆจักหน่อย ทางก็จะเปื้อนๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยฝนตก ฮะ ปินแล้วก็เข้าห้องเดียวกับเจ้านั่นแหละ
ก็นั่นนะ
โดย
นั่งอาจารย์เลย
ฮะ
นั่งอาจารย์เลย
นั่งกับไผแน่
นั่งกับอีเชียวนะ
ไอเสียน้ำ โดยลูก
หมาทำมันขนด
ฮะมากระบกมากระบก
หมาใหญ่เลย
โดยฮะมักดำก็มาหอนเลย ระวังขี้ตมลูก คอยย่างเด้อ ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ฝนตกหน่อยไปแล้ว
ฝนตกฝนตกโอ้ยคือลมแท้ลูกระวังลมระวังลม
จะล้างตีนเนี่ย
ระวังลมระวังลมพุ่นเด็กน้อยก็กำลังมาพี่น้อง
เอา นี่กระม่วง
พี่มาพี่มาพอจับมือมา
ล่างตีนนี่มันตีนเปื้อน
นี่มานั่ง
พูดไปล่างอยู่พู
มานั่งบ่หยาพี่ลูก
นี่มาล่างอยู่เนี่ยนี่คอยล้มคอยเด้ออย่าล้มเด้อจับแขนหนูหน่อยนะระวังเตะต่อระวังเตะต่อ
ต่อละกล้วย
<laughs>
ต่อละกล้วยเขาก็พอถอนเนาะ
เอาก็แม่สอนเตะก็ได้เลย แทงกันล้มไม่พาขึ้น
ก็ล่มแล้วนั่น
<laughs> หนูหน่อยตกขี้ตุ่ม นั่งได้แล้ว
อืม
เอ๊ะไป
เออนั่นแหละนั่นแหละ พี่มาพี่พอจะล่างพี่อยู่น้องตัวนี้ โว้ยเนาะ วิธีขี้ตุ่มอย่าพาลงเด้ออย่าพาลงเด้ออย่ามันลมอีก มาพอล่างให้ไหม มาพอล่างให้ไหม
โอ้หน้า
ล้างตีนให้ลูกสาวก่อนปะลุงเลย ไป โอ้มีสองห่านเพื่อได้ห่านขายบาทนี่
อลิน
โดย ได้สีสองห่านพอ
เอาไปสินอยากแตะนม
อ้าวคือสิซื้อไว้แท้มีเงินพันกีบจังนั้นยังซื้อเลิกเล่นยังซื้อลูก เลิกเล่นยังซื้อ
ปิ่นของผู้หนึ่งนะ
ฮะเออไปเขาเบิ้งไปเขาเบิ้งโต๊ะเจ้า เขาไปนั่งโต๊ะเจ้า
ปหนึ่ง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 ปสองปสามปสี่
อัน FC เพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่เนาะผู้ปกครองเพิ่นก็ให้เขาไปนำบ่เพิ่นว่า อันนี้เฮามา ให้หนูน้อยลึงหมู่ซะก่อนพี่น้องเนาะ ให้หนูน้อยลึงหมู่ซะก่อน ตอนนี้ช่วงมาใหม่ๆบ่ทันลึงหมู่
บ่ได้
ก็ได้เฝ้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านหลังสีเขียวน่ะ
ไป
จริงบ่ได้ไปเผานะเขาย่างมาเอง
โดยมันสิบ่ล่มบ่อย่าพาให้ย่าย่างก่อนลูก อย่าล่ม โอ้เปื้อนขนาดว่าโน้นมาหินได้พี่น้องเอ้ยบอนเพิ่นตั้งโรงเรียนนี่ก็ได้ ยังเปื้อน
เห็นแล้ว
ทำไมโน้นหินแห้งแห้งขีดกว่านี้ ระวังเริ่มระวังล่ม
ไปไว้วางมันลม
หญ้าถือจอกนำ
มาล่างมาพี่ลูกอ่ะ
ระวังลื่นนะลูก โอ้เนาะ โดยพูดไปล้างน้ำยาพูดลูก
บ่ได้ล่มดอก ล่ม
มาใส่บอลโต๊ะเจ้านั่งอยู่ใส่ <laughs> ยังเขา อ้าวเห็นหมูแล้วบาทนี่ น่า บอปหนึ่งคือกันลูกตัวนี้
อันนี้ของปหนึ่ง
เออ โอ้ปิ่นหมกมาเลยเจ้ามาจากมือเลย
มัน ของก็ทองไม่ใช่
เล่นแถวนะลูกแถวนะปสอง
สองแต่นี่ปหนึ่ง
เอ้ยแถวนะปสองนี่ เห็นปหนึ่งใช้โต๊ะเจ้าอยู่ไส
น้องมินโต
เอาไปเร็วไปเร็วไปนั่ง นั่งบอสเจ้า
โต๊ะเขาอันนี้
นั่น ปิ่นเราเขียนปอป่าเลยได้เจ้าเขียนแล้วว่าปอป่าเจ้า นั่งกับไผปิน จะนั่งกับไผจะคนจะนั่ง นั่งสองคน
โตเขานะ
นี่บ่พอสิบอกยามอันเจ้าเขาโรงเรียนกะให้ย่าออกไปนั่งถ่ายอยู่นอกเด้อลูกเด้อบ่มีบ่อนนั่งนะบัดนี้
เพิ่น
น้องมาหลายเลยเด้หมู่มาหลายเลย
หมู่มาหลาย
ให้ย่าออกไปนั่งถ่ายอยู่นอก
จัดใหม่
เจ้าก็นั่งกับพึ่งเด้พึ่งแน่อยู่นี่
จะน่าพึ่งมา
เอ้าดำเข้ามา
นั่งนี้เด้อ
ออก อันนี้น้ำจะนี่ลูก ไป
โตไว้
ฮะ พึ่งนะ เออ
ไปเข้าอนุบาลอยู่ไส
ครูอนุบาลบ่มาก็สิได้มาเข้านำกันนี่นะ
ได้ลูก
ครูอนุบาล
บ่มีอนุบาล
มีเขาของคนนึง
อ๋อคนนึง
อ่ะเขียนลูกเบิ่งจะไปใช้เบิ่งพอสิบอก
จะบอกก็ได้
บวกก็ได้บ่เด้นะ ครูให้เขียน10ตัว
โอ้ยอย่าว่านะเขียนไปมือนะ
เขียนใหม่อีกหันจากสิงามเห็นให้งามๆลูก อ่ะสออกมา
เลขไข่หนุ่มก็มา
อ่ะไอ้หนุ่มก็มาส่องเมืองนอกเลย อ่ะเขียนลองเมืองเด่นนะให้ครูให้เขียนนะหัดเขียนงามปอปลา เดี๋ยวบัดตีแต้งออกตีแต้งเข่าแล้วให้ย่าออกไปถ่ายอยู่นอกเด้อ โดย เด้พึ่งมาเลย เด้นะมาเด้อพึ่งมาเด้อ พึ่งมาพี่ ไอ้ขนุยสบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
โอ้ไอ้โตโน่มาท่านมาบ่
ฮะท่านเรียนบ่
ยังบ่ฮู้
พอดาจะเผาเขาเดือยานเพื่อพึ่งบริ
เล่นลูกพี่เข้ามาเล่นน้ำมิ้นเร็ว หมู่เพิ่นก็ขี้อาย เด้มาแล้ว ใช้ปื้มจะเด้ พี่มานั่งน้ำมิ้นนี่นี่ลูก เออโว้ยเก่ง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  กระเป๋าไว้ไหน น้องพึ่งสบายดีปะลุงนะลูกสบายดีปะลุง เออโอ้ยหนูหน่อยมีหมูแล้วพี่น้องวันนี้ มีหมูแล้ว
ผู้อันนั้นแหละก็ชื่ออะไรก็พอดา
นั่งโต๊ะเขาจะมาเจ้าเขาก็มาแล้วมานั่งก่อน
ผู้
นี่นั่งกับไผ
นะ <laughs>
เวลา
เออ ฮะ ในครูซื้อครูลิซอน
ผู้ชาย
ใช่คือครูควร ทางคอยเว้าในครูมาแล้วพากันลูกยืนเด้อในครูบอกเด้อสบายดีแม่ครูเพิ่นบอกแน่ไหน
ในห้องเลือกคู่
เป็นให้ห้องเอ้ยครูบ่
บ่อยห้องแม่ครู
เออคนหลายเลย
มันจะได้จัดออกอยู่ดอกโต
ไอโดมมาวันนี้
เดี๋ยวไอโดมาเลยเด้ลูก โอ้ปิ้นเพิ่นคือออกไปลินอยู่ปิ้นนะ อ่ะเขียนคือมินนี่เขียนได้บ่เอาเข้าโต๊ะเอาเข้าโต๊ะไว้ลูกทงน่ะเอาเข้าโต๊ะไว้มันจะบ่กีดเอากล่องโต๊ะไว้ เออ เออนั่นแหละลูกใช่นั่นแหละไว้ เออ โอ้ยมีหมู่แล้วพี่น้องเอ้ย หมู่เหงาแล้วบัดนี้
นี่คือ เฮ้ยใคร อะ
นก เขียนหนังสือก่อนลูก ปอปลาหน่อยปอปลานะใช้พอบอกให้เขียน ปอปลา นิดหน่อยพี่น้องก็หยอกกันอย่าหยอกกันนะครับเด้ออย่าเจ็บเด้ออย่าหยอกกันเด้อ <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เอ้ยไอ้ขนุยเป็นลูกพี่ไงไอ้ขนุยนี่ <laughs> คู่แฝดยังบ่มาพี่น้องสีมอนพรไซ ยังบ่ทันมา เอ๊ะ
อีนายโดม
ใส่พึ่งได้ไปเล่นน้ำพึ่งไว้
โน่จะมาบ่
เล่นน่ะพึ่งเออ เล่นน้ำกันนะลูกเด้อ
อีมิว
ไหนมิวมาไอ้ขนุยนะ ไอ้ขนุยกลับมา โดย คุณไปนั่งเล่นนักแม่พึ่งก็ได้ เออ ซ้ำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ ปิ่นเออพี่มานั่งเล่นน้ำปิ่นนี่ก็ได้ลูกนั่งเฮี้ยงปิ่นนี่
ไปได้ร้อย
เออเออยับเอา
เพิ่นคือบ่มาพ่อ
เออโอ้ยหนูหน่อยมีหมูแล้วพี่น้องมื้อนี้ มีหมู่หลายแล้วมื้อนี้ติดหมู่แล้ว มื้อนะมื้อก่อนนะพึ่งกับบ่ได้มาน้องพึ่งกับบ่ได้มา น้องปิ่นกับบ่ได้มามื้อนะมื้อนี้ จะไปใช้ก็ลูก
มีนะ
เอา
ชื่อนะเฮาไป
จะไปใช้ เออมาจดชื่อเออ มื้อนะพาวันเกิดมินนี่มินนี่เลยบ่ได้มามื้อวันพฤหัสนะ มาแต่วันศุกร์ นั่งลงนั่งลงเอ้ย ครูยังบ่ทันมาพี่น้องตอนนี้
กาขี่อยู่สลิง
ฮะ
กาขี่อยู่สลิง
สลิงนะใช่
กาขี่อยู่
กล้าแล้ว กล้ากะญาติแล้วก็ โดย
สูงต้นตัวนี้แหละ
โดย
ต้นวิกนี่
โดยโอ้ย ชื่นเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บ่เหงาคือมื้อนั้นมื้อนั้นบ่มีหมู่
น่ารักอ่ะ
เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสู่ขุสู่คนสู่หมองสู่บอนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยป้าลุงเด้อเอากับสิเมื่อซะก่อนพี่น้องเอ้ยป้าแม่หนูน้อยอยู่ผู้เดียว พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี